สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้ครูติ๊กจะมาสอนวิชาการงาน เรื่องการหยิบจับและใช้ของส่วนตัว นักเรียนเคยหยิบจับของใช้มาทุกประเภทแล้ว แต่นักเรียนยังไม่สามารถใช้การหยิบจับได้ถูกต้อง นักเรียน คุณครูจะให้เด็กๆชมคลิปต่อไปนี้ และสามารถนำความรู้ที่รับจากชมคลิปไปใช้ให้เป็นประโยชน์ และถูกต้อง สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน เจอครูติ๊กในวันจันทร์อีกนะคะ
นักเรียนครับ เรามาเรียนรู้การหยิบจับและใช้ของส่วนตัวกันบ้างนะครับ ของใช้ส่วนตัวคือของใช้ที่เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ เพราะอาจติดโรคต่างๆได้ ของใช้ส่วนตัวที่ใช้เป็นประจำได้แก่ แปรงสีฟัน หวี ช้อน ส้อม และแก้วน้ำครับ ซึ่งของใช้ส่วนตัวแต่ละชนิด มีวิธีการหยิบจับและใช้งานแตกต่างกันครับ นักเรียนครับ การหยิบจับและใช้ของส่วนตัวแต่ละชนิด มีวิธีการดังนี้ครับ เริ่มต้นจากของใช้ใกล้ตัวชิ้นนี้กันก่อนนะครับ แปรงสีฟันครับ 1. การหยิบจับ ใช้มือที่ถนัดจับด้ามแปรงให้กระชับมือ จนกว่าจะแปรงฟันนะครับ ตัวอย่างจากภาพที่ปรากฏเลยนะครับ 2. การใช้งาน แปรงสีฟัน ใช้แปรงฟันให้สะอาด หลังใช้ควรล้างคราบยาสีฟัน และฟองออกให้หมด ก่อนเก็บไว้ในที่เก็บนะครับ เรามาดูการหยิบจับและใช้หวีกันบ้างนะครับ หวี 1. การหยิบจับ ใช้มือที่ถนัดจับด้ามหวีให้กระชับมือ จนกว่าจะหวีผมเสร็จนะครับ 2. การใช้งาน หวีใช้สำหรับหวีผมให้เรียบ หลังใช้ควรดึงเส้นผมออกให้หมด แล้วเก็บไว้ในที่เก็บนะครับ ต่อไปเรามาดูการหยิบจับและใช้งานช้อนและส้อมกันบ้างนะครับ 1. การหยิบจับช้อนส้อม จับด้ามช้อนด้วยมือขวา และจับด้ามส้อมด้วยมือซ้ายให้กระชับมือ ขณะตักอาหาร จนกว่าจะรับประทานอาหารเสร็จนะครับ 2. การใช้งาน ช้อนส้อมใช้ตักอาหารรับประทาน หลังใช้ล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้ง ก่อนเก็บไว้ในที่เก็บนะครับ และสุดท้ายเรามาดูการหยิบจับและใช้งานแก้วน้ำกันบ้างนะครับ 1. การหยิบจับแก้วน้ำ การหยิบจับแก้วน้ำแบ่งเป็น2แบบด้วยกันนะครับ คือแก้วน้ำมีหูและแก้วน้ำไม่มีหูครับ 1. แก้วมีหู ใช้มือที่ถนัดสอดนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เข้าไปในหูแก้ว แล้วใช้นิ้วโป้งวางบนหูแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มครับ 2. แก้วไม่มีหู ใช้มือที่ถนัดวางนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วก้อย จับแก้วด้านหน้า และนิ้วโป้งจับแก้วด้านหลังตรงกึ่งกลางแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มครับ 2. การใช้งาน แก้วน้ำใช้ใส่น้ำดื่มและเครื่องดื่มอื่นๆ หลังใช้ควรล้างให้สะอาด คว่ำไว้ให้แห้ง จึงนำมาใช้อีกครั้งนะครับ